นี่น่ะอาจารย์เกี้ยว
อ๋อนี่นะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณนี่เปิดรักษาพระพุทธศาสนา
อืม
ผมสิบสี่พรรษาที่ผ่านมานี่ทุกวันนี้เหล้าเบียร์ไว้บักกินก็จิ้งงอจิ้งควายบักกินมายุ่งกับเมียชาวบ้านยุ่งก็ยุ่งกับเมียเขาอยู่ในศีลห้า ครับ คนป่วยเข้ามานี่อกหักรักร้อยคอยงานข้าวสารหมดตดบะเบนรถเข็นยางหัวผัวบ่เอาใจขี้ใครมาเป็นรีบมาคุยกันได้
แม่เอาไหมเอาไหมขอประโยคที่ทำไหม
ครับ ฮะ
ปิ้นหน้ามาได้
ฮะ
ประโยคตะกี้มาจากไหนครับ
คนเดือดร้อนอย่ามาเนอะ
เออ เอออกหักรักร้อยคอยงานข้าวสารหมดตดบะเหม็นรถเข็นยางหัวผัวบ่เอาใจขี้ใครบ่เป็นริมมาคุยกันได้ครับ บ่ต้องเกี่ยวหลักฐานมีครับเด็กออกปากล่าที่เขาโดนมา บักเก่งจะได้มากช่วยคนให้เขามีความสุขแต่มาทำลายคนที่ คนอื่นเขาที่
เนี่ยเขาเนี่ยผมยุ่ง
มายุ่ง
อืม
แต่ถ้าจะเอาก็เอาจริงๆเอาเมียผมไปอู้ขอนะครับผมแล้วอยู่กันสองคนครับบักเก่งจะได้มาก
อืม
แถวนี้ผีก็เรียกพี่ เริ่มต้นมาจากอย่างคือผมเป็นเจ้า ผมแต่งอย่างสร้างอย่างครับว่าว่าจะอันจะอีเอาเงินไปเสี่ยงมาจ้องมาใจลำพันซึกออกมาคุณโยกกูเดียวกูเลย อ่าแน่จริงครับห้าคนห้อยได้ก็สมเด็จได้ตายเลยป้อ ยึดเรื่องแถวเอาสมเด็จโอ้นี่ห้อยคอน่ะตายป้อไม่ ตามโอครับมีเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้น เขาจะไปตรงใดมีแต่พระพุทธเจ้า ไปกะใดสนใดจะทนไม่ลายพ่อเพี่อมาได้ครับพ่อเป็นที่มงคลครับเป็นเดี๋ยวนี่อุ่นอันนี้แค่อุ่นเครื่องนะเดี๋ยวเข้าไปชมตรงไหนเออ
โอเคโอเคครับผม
อันนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางประสูติบางคนเขาว่ากุมารทองกุมารทองป่อแบบนี้ เจ้าเขียวเจ้าเหลืองมันมีไหนพ่อครับมีได้ไหมครับ
หันหันยิบมาแล้ว
อันนี้ ครับอันนี้ห้องครูบาอาจารย์ครับเข้ามาวัดพระสมมตินี่ครับเออครับ
หันเข้าไปในเลย
อ่าอืมนั่นแหละครับครับ ครูบาอาจารย์อยู่ประเทศพม่าครับแต่ก่อนนี้มาเที่ยวเล่นสายเวทมนต์ไปเจอครูบาอาจารย์ทำเพื่อรุ่งเรืองโหเลยรับถือมั้งอ่ะ แต่ก่อนเคยใจไม่จิ้มฟันมือสองพอเดี๋ยวใจมือหนึ่งแล้วเพราะว่าความรุ่งเรืองเกิดขึ้นแล้วเฮ้ ไม่ได้จะเอากลับไปออก รายการเนี่ยทีบอมทีวีครับ
ครับ
มาคาราโอเกะเนี่ยด้วยนะ เจ้าคนเดียวกัน อันนี้ห้องที่สำหรับเขาถ่ายภาพเวลามาอาบน้ำมนต์ครับนี่นะ
อืม
มีบังนี่อาบน้ำมนต์อันนี้ของโลกขวาอันนี้ของโลกแค่กินประมาณนั้นเลยอันนี้โลกขวาน้อยๆครับ อ่าอยู่ใกล้กินง่ายจะลูกเป็นขี้นี่นะถ้าจะสูบส้วมกึ่งหน้านี่ออกมาครับ
เออเข้าท่าเข้าท่า
ครับ ปิดความชั่วเพื่อเป็นความน่าฮักน่ากิน
อืมน่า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 
เออ แล้วก็ห้องนี้เออไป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 พูดดิเออ
ไอ้